สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบูมนะครับจากร้าน Memory Production นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการทำ UI Fivem นะครับ สอนทำเบื้องต้นเนาะซึ่งการทำ UI ของ Fivem นะครับ เราก็ต้องมีพื้นฐานของ HTML CSS นะฮะสองอย่างนี้สำหรับหน้าตานะครับ ถ้าต้องการทำสคริปต์เพิ่มในตัวของ UI นะฮะ เราจำเป็นต้องศึกษา JS ด้วย แล้วก็ LUA ด้วยนะฮะ LUA ก็ Lua ฮะ เนาะ ก็วันนี้ผมจะมาสอนเบื้องต้นนะครับ แล้วก็วิธีการเขียนข้างต้นสำหรับ HTML และ CSS นะครับ โอเค ก็มาเริ่มเลยดีกว่าเนาะอันดับแรกก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เข้าไปสร้างไอ้นี่เลยนะครับ สร้างสคริปต์เนาะ ทีนี้ผมจะสร้างสคริปต์โดยการใช้ไอ้นี่นะครับ โดยการใช้ปลั๊กอินตัว เอ้ยสคริปต์ตัว Rscreator นะฮะ ตัวนี้นะฮะ ใครที่อยากใช้ก็พิมพ์ตามแล้วก็เข้ามาโหลดได้เลยเนาะ ก็กดแล้วโหลดตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ดาวน์โหลดได้ทั่วไปตามฟอรัมนะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็จะสร้างสคริปต์ขึ้นมาเนาะ ผมจะสมมุติว่าชื่อ test นะฮะนี้กด Y E แล้วก็ Y อีกรอบหนึ่งนะฮะ แค่นี้นะฮะ ก็จะสร้างสคริปต์ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราต้องเพิ่มหน้าตาให้มันนะครับ ก็คือจะเป็น HTML เนาะ ทีนี้เราต้องมีไฟล์นะฮะตอนนี้ผมจะทำการ cmd แล้วก็โค้ด dot เนาะ ตอนนี้ถ้าติดตั้งตัว Vscode ก็จะมีติดมาให้นะฮะ ทีนี้ผมจะเพิ่มไฟล์ชื่อ index.html แล้วก็ style.css นะฮะ ทีนี้ในไฟล์ html นะฮะ ใส่ตกใจ3 2อันนะ เอ้ยอันเดียวแบบนี้นะฮะ ก็จะขึ้นเป็นอันนี้ขึ้นมา โอเค title ลบไปเลยก็ได้นะฮะ ทีนี้ผมจะทำการลิงก์กับ CSS นะฮะ โดยการเขียนว่า style ไม่ใช่ ลิงก์นะครับ ลิงก์แล้วก็ style.css เนาะ ก็เป็นการลิงก์ CSS กับ HTML นะฮะ โอเค ต่อไปไปที่ fx manifest นะฮะ ตอนนี้เรามาเชื่อมก่อน เชื่อมตัว fx manifest กับ UI ก่อนนะฮะ ผมจะเขียนว่า UI page นะฮะ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์เนาะ ก็จะเป็น html ทับ index.html นะครับ ต่อไปก็จะมีไฟล์เป็น in html index.html แล้วก็ลูกน้ำนะฮะ แล้วก็จะเป็น html ทับ style.css นะครับ เท่านี้เนาะ ตามนี้เลย เซฟไป เซฟไป โอเค ในช่วงแรกนะครับ ผมจะทำ UI ให้ขึ้นตรงนี้ก่อนเนาะ ก็ผมจะแนะนำโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า Figma เอาไว้ออกแบบ UI นะครับ โอเค ทุกคนหลังจากที่โหลด Figma มา เราเพิ่มไฟล์มา เราจะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ให้ทำการเฟรมนะครับ แล้วก็เลือกเป็น 16:9 จะอยู่ใน Presentation นะครับ Presentation กดเข้าไป เราจะได้ 16:9 มา นี่จะเป็นจอหลักเนาะ ทีนี้ผมจะสร้าง UI สมมุติว่าประมาณนี้แล้วกัน เป็นหลอดเลือดนะฮะ อันนี้เป็นพื้นหลัง แล้วก็จะมีหลอดด้านในอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นสีแดง สมมุติว่าเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเค ทีนี้เราสามารถก๊อปตัว CSS จากตรงนี้ได้เลยนะฮะ ถ้าไม่อยากเขียนเนาะ เราสามารถก๊อปจากตรงนี้ได้เลย ทีนี้พวก background ส่วนตัวคือของ Figma นะฮะ จะมีตัว plugin นะ plugin ที่ชื่อว่า HTML Generator นะฮะ ก็สามารถเลือกที่ Frame แล้วก็เลือกนี่นะฮะ เป็น HTML Generator ก็จะสร้างไฟล์ให้เราสำเร็จเลยเนาะ ก็แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าชื่อคลาสอะไรพวกนี้นะฮะ ชื่อคลาสมันจะค่อนข้างที่จะ อ่านยากนิดนึงเนาะผมเลย ชอบเขียนคลาสเองมากกว่า นะแล้วผมก็จะเริ่มที่คอนเทนเนอร์ ก็จะใส่จุดแล้วก็ con ตั้งชื่อคลาสนะครับ ถามว่า div คืออะไร div นะครับเป็นตัวแปรสำหรับบอกองค์ประกอบของ หน้าตาเอกสารต่างๆนะฮะ ส่วนชื่อคลาสเอาไว้กำกับ ชื่อของพวก div พวกนี้นะฮะ เนาะ ก็ตัวคลาสนี้จำเป็นต้องกำกับนะครับ ตัวคลาสนี้จำเป็นต้องกำกับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้ถ้าไม่ต้องการตกแต่งอะไรเนาะ โอเค ในคอนเทนเนอร์ ผมจะมี background นะฮะ background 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 hard bar นะฮะ ใน background hard bar ผมจะมีเป็น อย่าลืมใส่จุดด้วยนะฮะ hard bar อีกทีหนึ่ง เนาะ แบบนี้ โอเค ตอนนี้นะฮะเราจะมี2 div แล้วเอาขึ้นมา ต่อไปผมจะกำกับคอนเทนเนอร์เนาะ ใน CSS container ผมจะกำกับให้มัน y 100 ก็คือ y คือความกว้าง แล้วก็ height 100% สองจุดนี้ผมจะตั้งเป็น 100% นะฮะ แล้วก็ใส่ position absolute เพื่อกำกับ การขยับ ตัวพวกนี้นะฮะ การขยับ position ของ div นะฮะ แล้วก็จะมี top 0 left 0 สำหรับ container นะ ผมจะเซตให้มันเต็มหน้าจอเพื่อที่จะง่ายขึ้นในการปรับแต่ง UI เนาะ ต่อไปก็จะเป็น background hard bar นะครับ ทุกครั้งที่ กำกับใน CSS อย่าลืมจุด อย่าลืมปีกาปิดนะฮะ ปีกาเปิดปีกาปิดเนาะ โอเค ผมก็จะใส่เป็น position absolute เหมือนเดิม ทีนี้ y Width นะครับ ผมจะใช้เป็น นี่เลย ก็เอาจริงๆ สามารถก๊อปมาได้เลยนะฮะ สมมติว่าเราตกแต่งไว้แล้วเราก็ก๊อปมาแล้วก็เอามาใส่ได้เลยแบบนี้เลย เนาะ นี่เราก็จะได้พื้นหลังมาละ ได้พื้นหลังมาแล้วเนาะ ทีนี้ตัว left กับ top นะ ผมจะแนะนำว่า ให้ ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเนาะ bottom ก็คือ จะมีการขยับเนาะ ขยับนี่ left left คือยังไง left จะมาจากฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวามาฝั่งนี้ มาจากนี้ เนาะ Bottom จากข้างล่างขึ้นข้างบน top จากข้างบนลงข้างล่าง และ right จากข้างขวาไปข้างซ้ายนะครับ แบบนี้เนาะ ผมจะเขียนเป็น bottom 5%แล้วก็ left เอ้ยอันนี้ผมขอแค่เป็น right 5%เหมือนกัน แบบนี้นะ นี่ เหลือสัก3แล้วกัน ทีนี้ จะมี heart bar นะครับ heart bar ผมก็ก๊อปมาเลย ผมจะก๊อปมาแค่ width กับ height นะฮะ ส่วนนี้ เอาจริงผมแนะนำว่า width เนี่ย ตั้งเป็น 98%แล้วก็ height อ่ะ ก็คือเซตไปเลยเนาะ ถ้าอยากให้ขนาดมันตรงเนาะ ผมจะตั้ง width เป็น 50 98%แบบสี มายังฮะ โอเค มาแล้ว แล้วก็ bottom อันนี้เป็น 98%เหมือนกันก็แล้วนะ ขึ้นมา 2 แล้วก็ right 2 แบบนี้นะ อันนี้ 96 58เหมือนเดิมแล้วกัน 3 ก็เราก็ต้องมานั่งขยับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะได้จุดที่ ไคลแม็กซ์เนาะ ก็คือแบบตรงเป๊ะ นะฮะ สมมุติว่าประมาณนี้แล้วกัน จริงทุกคนก็ต้อง นั่งปรับไปเรื่อยๆเนาะให้มันตรงนะฮะ ก็คือปรับ left ปรับ height แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ โอเค อันนี้เป็นข้างต้นสำหรับการให้เบื้องต้นสำหรับการเขียน CSS นะฮะ ก็จะมีการมานั่งปรับ left bottom width height นะฮะ ปรับสีปรับอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็ได้หลอดแบบนี้มาแล้ว เราลองเข้าไปดูใน FiveM กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เปิดเซิร์ฟก่อน ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอน การ เขียนสคริปต์ลงไปใน UI ของเรานะฮะ ก็จะใช้ตัว script.js เนาะ โอเค ตอนนี้ก็รอเซิร์ฟเวอร์เปิดสักครู่หนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดเซิร์ฟเสร็จแล้วนะฮะ ก็ลองensure นะฮะ แล้วก็ตามด้วยชื่อสคริปต์เนาะ นี่ก็จะขึ้นมาแล้ว UI ก็จะขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับการเขียน UI เนาะ UI ของ Fivem นะฮะ ก็ อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการเขียนสคริปต์ลงไปในตัวของ UI เนาะ ก็จะต้อง เป็นภาษา JS นิดนึงนะฮะ เนาะ โอเค ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สงสัยอะไรลองทักมาถามด้านล่างดูเนาะ อยากให้ทำอะไร อยากให้สอนทำอะไรลองทักมาบอกดูนะฮะ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ โอเค แค่นี้นะฮะ สำหรับการเขียน UI เนาะ ก็ไว้เจอกันครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เจอกันครับ Goodbye see you again next time ครับ